The All New Mitsubishi Triton World Premiere เปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ ออล-นิว ไทรทัน ชวนพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี มาร่วมประสบการณ์การเลือกรถยนต์คันโปรด ตอบโจทย์ชีวิตที่ได้ลุยทุกที่แบบสะดวกสบายสุดหรู ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
Mitsubishi All New Triton ใหม่เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่ได้มางานเปิดตัวรถ
เออ
คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบรถอยู่แล้ว
อืม
ติดตาม คือที่บ้านก็มีก็มีรถหลาย ๆ แบบใช่ๆวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้มาเจอตัวจริง
อืม
โอ้โฮ ชอบมากชอบมากครับ
พอเป็นรถกระบะเนี่ยมันจะเป็นคือคนอาจจะคิดถึงว่ารถกระบะเนี่ยมันจะเป็นสายแบบท่องเที่ยวหน่อย adventure หน่อยหรืออะไรเงี้ย
คือจริงๆอะรถคันแรกของผมที่มาทำงานในกรุงเทพก็เป็นรถกระบะสี่ประตู <chuckles> ขับมา
อ้าวจริงเหรอ
สองสาม ปี
เออ
ครับ มันเป็นรถที่แบบอเนกประสงค์เราไปไหนก็ได้
อืม
คือในกองละครเราเนี่ยเรามีทั้งถ่ายในเมือง
อืม
มีทั้งเข้าป่า เออรถกระบะก็ตอบโจทย์
อืม
แล้วรถกระบะสมัยเนี้ยมันไม่ใช่รถกระบะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
คือมันมีความเป็นรถเก๋งด้วยมันคือเข้าไปนั่งอะลืมความเป็นกระบะไปเลย
เก่งด้วยเออ อืม อืม
แล้วก็ช่วงล่างของรถกระบะสมัยเนี้ยมันนุ่ม
เออกว่า
เออ มันไปไหนก็ได้ ที่สำคัญมันบรรทุกของได้ด้วย คือเรียกได้ว่ามีคันเดียวจบเลย
หรือว่าสมรรถสมรรถนะของเขาเรื่อง
อืม
option ในการทำงานก็คล้ายๆรถเก๋งอะไรแบบเนี้ยอย่างตัวใหม่ที่ออกมาเออ
โอ้เหมือนเลย ครับ รถเก๋งมีอะไร รถกระบะก็มี
อืมครับ
อืม ระบบติดตามคันหน้า ระบบ safety ความปลอดภัยถุงลมทุกอย่างมีช่วงล่างก็นุ่ม
อืม
บรรทุกของได้ด้วย อืม
รุ่นใหม่เป็นไงบ้างครับที่ออกมาเปิดตัววันนี้
ผมชอบมากครับ All New Mitsubishi Triton นะครับ จริง ๆ ชอบตั้งแต่ Gen แรกแล้ว โอ้โฮ Gen นี้แบบมาแบบโหดมาก มาดุมาก คือเรียกได้ว่าทั้งหรูแล้วก็ทั้งลุย
ไปดูแล้ว
อืม
แล้วอย่างรถคันโปรดของไมค์เป็นยังไงคะเป็นแบบไหน
รถคันโปรดของผมต้องเป็นรถที่อเนกประสงค์ครับ ใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับ ด้วยเราเป็นคนที่แบบ เราเป็นคนชอบขับรถเอง อย่างไปกองเนี่ย ถ้าไม่เหนื่อยจริงๆเราก็ขับเองนะครับ รถตู้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้ใช้เลย ก็ไปกองบางทีก็ขนของไปฝากที่กอง บางครั้งก็มีถ่ายในเมืองบ้าง ถ่ายในป่าบ้าง เออ แล้วรถที่ใช้เนี่ยคือสมรรถนะอันเป็นอันดับหนึ่ง เออ ต้องช่วงล่างต้องดี โครงสร้างดี เวลาชนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ แล้วก็เบาะต้องนั่งดีด้วย เพราะว่าบางครั้งไปเที่ยวไกลมีคุณแม่นั่งไปด้วย
อืมอา
เออ แล้วรูปร่างหน้าตาก็ต้องดี เวลาเราขับรถไปถ่ายในเมือง ลงจากรถต้องแบบ เฮ้ย รถใครวะ อะไรเงี้ย
เออ
อา อันนี้ตอบโจทย์เลยครับ
ก็เออ
ไทรทันตอบโจทย์เลยฮะ อืม
อะ ฝากหน่อยนะ
ฝากอะไรดีครับ ผลงาน
เนี่ยนี่รถรุ่น รถรุ่นนี้แหละ รถรุ่นนี้แหละ Mitsubishi Triton นี่แหละ
ฝากเรามันดียังไงอะไรเงี้ยขายของหน่อย
เออ
ได้ได้
คือขายของครับ
ก็ฝาก Mitsubishi Triton นะครับ ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะหรูนะครับ หรือว่าจะลุยไม่แนะนำเลยนี่เลย
อืม
All New Mitsubishi Triton ตอบโจทย์ทุกรูปแบบ
อา
ทั้งช่วงล่างนะครับ อัตราเร่ง แล้วก็ภายในภายนอก โอ้โห สุดยอดมาก อยากให้มาเห็นกับตานะครับ แล้วจะหลงรักครับ All New Mitsubishi Triton ครับ
อืม อืม แล้วอย่าลืมโหลดเพลงของเราใส่ในรถไปฟังด้วยระหว่างการเดินทาง
ถูกต้องที่สำคัญนะครับ นี่เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วย อย่าลืมนะครับ โหลดเพลงของไมค์นะครับ เพลงรางวัลที่หนึ่งติดรถไปด้วยนะครับนี่
เออ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ โอเค